สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้ สิพาพี่น้องสำหรับทุเรียนมือใหม่เลยครับพี่น้อง สิมื้อนี้สิมาพ่นทางหน่วยครับสีดเข้าลูกครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สีดประจำนะครับแต่ว่าก็บ่ได้หั่นให้พี่น้องเบิ่งถ่ายลงให้เบิ่งว่าสีดจังไดครับพี่น้อง สีดเข้าหน่วยสีดใต้ สีดลูกนะครับพี่น้องทุเรียนช่วงขยายพู สองเดือนกว่าครับก็สีดมาเรื่อยๆนะครับทุกหามือครับ ช่วงนี้ ตั้งสวนมันก็สิอาจสิใส่หลายอย่างนะครับพวกอาหารพวกเสริมพวกสาหร่ายพวกอะมิโนอีหยังครับ อยู่สวนนี่ใส่กอแก้วครับ สำหรับทุเรียนมือใหม่ครับสีดจังได จะพาไปเบิ่งครับสีด เวลาเอาสีดครับ เขาก็สิสีดเขานี่ครับ สีดเขาถ้าช่วงนี้เขาสีดเสริมครับสีดเสริมครับทางหน่วยนี่ครับนี่พี่น้อง เขาก็สิสีดเขา ไต่ท้องกิ่งนี่ครับพี่น้องนี่ครับไต่ท้องกิ่งมาครับประมาณนี้ครับ เพื่อสิได้ดูดซึมเร็วครับสีดใส่หน่วยแล้วก็สีดใส่ท้องกิ่งครับประมาณนี้ครับสีดเข้ามาครับสีดใส่ท้องกิ่งครับสีดใส่หน่วยแล้วก็ใส่ท้องกิ่งทุกต้นครับนี่ครับสีดขึ้นไปครับ ช่วงนี้ต้องเสริมครับเสริมเพื่อให้ เพิ่น เติมเต็มว่าง่ายๆครับเติมเต็มขยายพูก็ว่าได้ครับพี่น้อง เติมเต็มขยายพูสีด ใส่หน่วยแล้วก็ผีผิวไปครับช่วงนี้พังใบครับ ถ้าสีดมั่งบ่สีดมั่งแต่ว่าทางหน่วยนี่ครับสีด ทางมากทางใบก็สีดก็ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิสาธิตการสีด ไต่ท้องนะครับไต่สีดหน่วยมานี่ก็สิสีด ไต่ท้องมาประมาณนี้ครับเปียกๆครับสีดเข้ามาครับสีดเข้าหน่วยสีดขึ้นไปเทิงนี่แหละครับ อืมครับ การใส่บัก กล้องแบตเตอรี่เนี่ยนะครับพ่นครับ ผู้ลงพ่น ไม่แบตเตอรี่ก็เอาแบบสิบห้าลิตรก็พ่นก็ได้ครับพ่นใต้ท้องกิ่งครับเป็นแบตเตอรี่ก็ได้ครับตัวนี้ใส่เครื่องครับ เป็นยังพี่น้องก็สิถามว่าเป็นยังคือบ่ใส่สายหลาก ถ้าใส่ลากสายหลากบ่ครับถ้าฉีดใต้ท้องกิ่งฉีดหน่วยนี่ครับพี่น้องฉีดเขาลูบนี่มันเปลืองครับสายครับตัวนี้ถ้าเขาฉีดเป็นถังเป็นหยังเขาฉีดถึง การประหยัด อาหารเท่าก็ได้อีกครับพี่น้อง ถ้าเขาฉีดตัวสายหลากนะ บางทีเขาหลากสายไปเขาฉีดบางที บางครั้งตัวหนึ่ง บ่มีบ่หลายนะครับซับทุเรียนใหม่ก็ มันก็สิปิดดับ ปิดได้นะครับพี่น้องนี่ครับการฉีด เสริมหน่วยนะครับพี่น้องฉีดเสริมหน่วยฉีดเขาลูกนี่แหละ ตัวนี้ทุเรียนนี่โยงกิ่งแล้วก็มามัดหน่วยครับซอยครับ มัดหน่วยซอยโยงหน่วยซอยแล้วครับพี่น้องกัน แรงเวียงแน่เทียล่มแน่พายุแน่นะครับมันก็ป้องกันไว้บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดครับนี่ก็คือ ฉีด เท่ากับป้องกันดีกว่า แก่ครับพี่น้องโยงหน่วยครับมันเริ่มใหญ่ขึ้นครับตัวนี้ด้วงช่วงนี้ขยายผู้แล้วพี่น้อง ขยายผู้แล้วครับ ขยายผู้แล้ว เริ่มขยายผู้ก็สีสีเท่านี้นะครับไต่ของจริงคือว่าครับให้มีอาหารเติมเต็มครับสีด ช่วงนี้ขยายผู้กับสีดครับสีดทุกหามือครับช่วงนี้ครับ กอแก้วอะมิโนโปรตีนเนี่ยนะครับสีดสำหรับ ทุเรียนมือใหม่ครับอืม แต่ว่าทุเรียนมือเก่าเพิ่นอาจสิเก่งกว่าผมอยู่หรอกครับแต่ว่าทุเรียนมือใหม่ปีนี้ก็เป็นปีศึกษา ปีเรียนรู้กะสีแต่ต้นนี้แหละครับพี่น้อง บางครั้งกะถ้าเฮาสิ ไปเฮ็ดหลายอย่างเฮากับ ต้นทุนมันสูงพี่น้องเป็นเป็นทุเรียนมือใหม่นำกะใส่แต่ต้นนี้ไปก่อนครับกับ ทางดินก็ใส่เป็นอินทรีย์ไปแล้วครับทางดินกับอินทรีย์ถูกๆครับ สวนนี่ใส่ปางกูว่าปีกว่าแล้วครับเสียเขาสองปีแล้วครับเป็นอินทรีย์ทางดินครับให้เดือนละครั้งครับ ถ้าช่วงนี้เป็นเคมีกะ ซื้อตามตลาดแล้วครับตามสูตรนะครับสูตรขยายผู้แน่สูตรอันนี้เนี่ยครับมันมีหลายสูตรครับ ตัวสูตรขยายผู้ก็ใส่ไปแล้วครับบ่ได้ใส่หลายครับต้นนี่ก็ประมาณ สามกรัมสี่กรัมครับสามสี่กรัมมือครับนี่ สำหรับทุเรียนปีแรกครับ เพราะว่าเป็นหยังคือใส่อินทรีย์เดือนละเทียครับ ครับเป็นหยังคือต้องสีดซอยหน่วย ซอยหน่วยส่วงนี่สีดเขารูปครับ เคมีมันแพงครับพี่น้องถามว่าใส่ ทุกสิบมือแห้งดีครับต้นทุนมันสูงครับก็เลยต้องสีดตัวนี้ดูๆเอาครับเพราะว่า สีดตัวนี้ดูๆว่าเติมเต็ม ปุ๋ยก็ใส่ หน่อยลงกะ เดือนหนึ่งสองครั้งนะครับผู้ลงคนเพิ่นตามสวนใหญ่ๆเพิ่นใส่สิบมือครั้งครับ เพื่อให้มันมีกินครับตัวนี้ก็ อาศัยว่าสีทางนี่เสริมซอยครับซอยกันไปครับ ก็เลย ก็เลยต้อง ต้องสีดูนะครับสีตัวนี้มือนี้สีสี เขารูปเขาหน่วยนะครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่เบิ้งครับพี่น้องว่าสีจังไดครับ ตัวนี้ก็ใส่กอแก้วสีทื่อเก่านะครับพี่น้อง อันนี้มีผู้ช่วยกล้องจับ ตัดต่อ นี่ดิ แปะนี่ก็จบละ
มือพ่อกับมือหนูบ่คือกัน
โอ้ นี่ครับ มันนี้สีมาผสมสีทางหน่วยสีไต่ท้องกิ่งสีเสริมลูกนะครับสีใส่ลูกนะครับกอแก้วอะมิโนโปรตีนครับสี สำหรับทุเรียน ติดลูกครับมัน ช่วงนี้ขยายผู้ ขยายผู้แล้วก็เลย สีสีดูแน่ครับสีสีหามือข้างครับตัวนี้ผสมไปแล้วครับนี่ ผสมไปแล้วนี่ตัวนี้มันสนิทซ่องนะพี่น้องนี่มีซ่องแบบนี้ ผสมไปแล้วก็สีให้เบิ้ง ตัวนี้ซ่องนี่ก็สีแต่ประมาณหาปลาป๋องครับ ตวงเอาครับตวงเอาหาปลาป๋องครับ ตัว ตัวนี้มีคิวมิกมีหยังเนี่ยครับมีตัวเสริมมันนี่นี่ไอ้นี่แหละครับสรรพสรรพคุณมันก็อยู่ในนี่ละ อยู่ในกับปูข่างนี่นะครับเขียนไว้ ตัวสนิทน้ำนี่ครับ อืม ช่วงในสีดเขาหน่วยกับสี ก็สิตวงเอานี่ครับ ปกติทุเรียนน้อยนี่ ทุเรียนบ่ทันเป็นลูกเด้อครับพี่น้อง ทุเรียนบ่ทันเป็นลูกสิบซีซีครับ แต่ตัวนี้ทุเรียน เป็นลูกครับติดลูกแล้ว ช่วงขยายพูกะเพิ่มเป็นยี่สิบซีซีครับพี่น้องตอนนี้หนัก ย้ำอัตราส่วนครับ ถามว่าแพ้บ่บ่แพ้ครับแต่ว่าทำทุเรียนทุเรียนใหม่ครับ น้อยแพ้บ่บ่แพ้ครับ ฉีดใส่ใส่ยี่สิบซีซีบ่แพ้แต่มันเปลืองครับอืม ตัวตัวนี้มันเป็นอย่างคือต้องใส่ยี่สิบซีซี เพราะว่ามันลูกมันครับมันมีลูกขยายผู้นำนะครับซอย ซอยเติมเต็มนะครับ มันเติมเต็มเนี่ย พี่น้องถามอยู่ว่าเป็นหยังคือใส่เครื่อง ฉีดครับ ถ้าใส่ถ้าใส่สาย ใส่สายลากนั่นบ่ทนของสายแล้วครับอยู่นี่ครับทุเรียนมันนะครับก็ใส่ตัวนี้ครับ ว่ามันหนักเท่ากับเติมหน่อยเอาก็ได้ครับนี่ก็ ก็โอเคอยู่ครับแล้วสิไปฉีดพ่นใต้ ลูกให้เบิ่งครับพี่น้อง นะ นี่ มื้อนี้ฉีดเขาหน่วยครับพี่น้องใต้ท้องกิ่งใต้ท้อง นะพี่น้อง เขาเขาเล่งค่อยๆกันเลยครับนี่ นี่ครับฉีดเขาหน่วยก็สิประมาณนี้ครับ ฉีดใต้ท้องใส่เขารูปเลยครับพี่น้อง ครับ บ่บ่เปลืองครับถ้าฉีดแบบนี้ถ้าหลากสายนี่เปลือง ครับ นี่ฉีดเขาลูกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ให้มุมนี่ลูก ครับฉีดเขาลูกแบบนี้ครับพี่น้อง ครับแบบนี้สีทามือกับบ่เปลืองครับเป็นหยังคือต้องพ่ายกับแบบนี้นะครับมันสีง่าย กดภาพนิ่งน้ำลูก อืมกดภาพนิ่งนะแม่ ครับมา ฉีดเขาลูกบ่เปลืองหรอกครับใต้ท้อง ท้ายมันกะ ถ้าไปฉีดลากสายมันบ่ได้ครับมัน ต้นบางต้นมันกะ ประมาณนี้ครับ สองครั้งกับสิทั่วสวนน่ะนะพี่น้อง นี่ครับ ฉีดง่ายๆครับ หลายๆสวนเพิ่นก็อาจเทศแบบนี้คือกันครับพี่น้อง แต่ว่า เพิ่นอาจจะบ่ลงให้เบิ่งก็ได้ เขาว่าฉีดเขาลูกนี่นะพี่น้อง หลายสวนก็เฮ็ดแบบนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ให้เบิ่ง เพิ่นบ่เฮ็ดให้เบิ่งครับผู้ลางคนก็ว่าแต่ เพิ่นฉีดยาดู เคมีดูสินะพี่น้องก็เข้าใจหลายอยู่คนอยู่ครับ นี่ครับ หลายๆสวนเพิ่นอาจสิใส่คือกันนี่ครับฉีดคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ลงให้เบิ่งเพิ่นบ่บอกเบิดครับแต่ว่าสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ ทุเรียนมือใหม่ก็ ลงให้พี่น้องเบิ่ง หลายๆหลายๆอย่างครับ เพราะว่าบางสวนเพิ่นก็บ่บอกเบิดนะครับพี่น้องแต่ละสวนครับสำหรับสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ทุเรียนมือใหม่อยากให้พี่น้องปลูก ได้ผลสำเร็จก็จะลงให้เบิ่งมีหยังก็สิลงให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ล่ะเกษตรทฤษฎีใหม่สวัสดีครับขอบคุณที่ ติดตามทางช่อง YouTube เกษตรทฤษฎีใหม่ครับเทคนิคเกี่ยวกับทุเรียนนี่แหละครับสวัสดีครับ